ค่ะ Mai Chalawan โพสต์ในชุมชนของตัวเองเนี่ยนะคะโดยเขียนว่าล่าสุดจากมุกดาหารวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ทนายโจทก์จำเลยทนายจำเลยมาศาลคือมาศาลหมดนะคะจำเลยและทนายจำเลยแถลงขอไกล่เกลี่ยโจทก์และทนายโจทก์และผู้ประนอมประจำศาลร่วมพิจารณาทนายโจทก์ยื่นข้อเสนอให้ลบคลิป และไลฟ์สดขอโทษพร้อมกับจ่ายค่าเสียหายในส่วนคดีแพ่งตามฟ้อง ทนายจำเลยแถลงยินดีลบคลิปและยินดีขอโทษนั่นก็คือ ยินดีก้มกราบละในขณะที่อนุวัฒน์เคยพูดว่าไอ้พวยเนี่ยขอให้ดูดคลิปอันนี้มาเพราะว่าจะสู้คดีเต็มที่นะคะ ทนายจำเลยบอกยืนยินดีที่จะลบคลิปยินดีที่จะขอโทษและค่าเสียหายแต่ค่าเสียหายที่เรียกมาสูงเกินไปหากว่าพิพากษาว่ามีความผิดจริงให้ได้แค่ สองหมื่น บาทพร้อมกับขอเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาไต่สวนมูลฟ้องไปอีกระยะหนึ่งเนื่องจากยังไม่ได้ดูคลิปตามที่ฟ้องมา อันนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ ทนายจำเลยมาโดยที่ยังไม่ได้รู้ว่าลูกความตัวเองไปทำอะไรยังไงยังไม่ได้ดูคลิปเลยไอ้พวยไม่เคยส่งคลิปให้ดูหรือไม่ก็อาจจะเป็นเทคนิคของทนายจำเลยที่จะขอเลื่อน ให้ขยายออกไปว่าตัวเองยังไม่ได้ดูคลิปอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มึงแหกมาทำไมเลื่อนไปทีนึงแล้วแล้วมึงแหกมาทำไมถ้ามึงยังไม่ได้รู้เลยว่าไอ้ที่เขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องคลิปไหนเรื่องอะไรยังไงคือไม่มีความเตรียมพร้อม คิดแล้วมันน่าดุนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจ่ายก็แพงแล้วยังไม่ได้เตรียมพร้อมไอ้พวยเพิ่งขอให้อนุวัฒน์ดูดคลิปไว้คลิปของตัวเองอะ มีอยู่ส่งลิงก์ไปให้ทนายดูสิแล้วตัวเองจ่ายค่าทนายให้ทนายเขาดูเขาจัดการเองสิ ศาลพิจารณาแล้วเห็นสมควรให้เลื่อนนัดไต่สวนเลื่อนนัดไต่สวนมูลฟ้อง อันนี้ดิฉันไม่เข้าใจตอนแรกเขาขอให้ เลื่อนนัดฟังคำสั่ง Mai Chalawan น่าจะ พิมพ์ตกนะคะเลื่อนนัดฟังคำสั่งไต่สวนมูลฟ้องไปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหกแปดก็เลื่อนเข้าไปอีกนะคะ อีกได้ไปอีกหนึ่งเดือน ตรงนี้สำคัญที่สุดมีคำสั่งห้ามคู่ความทั้งสองฝ่ายห้ามนำเอาความในการพิจารณาวันนี้ไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดีย ห้ามทั้งสองฝั่งนั่นก็คือว่าทั้งสองฝั่งจะไม่มีการพูดไม่มีการโพสต์นะคะ แต่ทำไมอวตารตัวนี้โพสต์ได้เอามาจากไหนเอามาจากใคร ตรงนี้น่าสนใจนะคะว่าใครเป็นคนส่งเรื่องให้ให้คนได้รู้กัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ดิฉันสงสัยว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงไหมในการที่มาเขียนแบบนี้เราเชื่อได้ไหมเพราะเขาบอกว่าห้ามศาลห้ามไม่ให้คู่ความไปแพร่งพรายในโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Mai Chalawan เขียนมาใครก็จะมาค้านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวยอีเถิกหรือบุมน้อยค้านไม่ได้เพราะว่าห้ามพูดในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะเขียนอะไรยังไงก็ได้หรือเปล่าก็ต้องฟังหูไว้หู แต่มันก็ตรงตามกับที่ดิฉันคาดไว้ว่าพอไปถึงปุ๊บจะต้องมีการขอแถลงศาลขอไกล่เกลี่ยให้ศาลเมตตาให้ศาลเป็นคนพิจารณาอะไรอย่างนี้ให้นะคะ ก็คาดว่า วันนัดฟังคำสั่งจริงๆ อาจจะมีการตกลงกันได้โดยศาลลงไว้ว่าคู่ความไกล่เกลี่ยกันยอมรับกันแล้วศาลให้ สินไหม ตามที่จำเลยจ่ายไหวนะคะดิฉันไม่รู้ว่าบูมน้อยเรียกไปเท่าไหร่แต่ทางฝั่งจำเลยเขาบอกแพงไปเขาให้ได้อย่างมากสองหมื่น แต่มันก็ควรจะต้องมากกว่านั้นต้องดูว่าเขาจ้างทนายเท่าไหร่ ตรงนี้นี่แหละค่ะก็น่าสนใจที่จะติดตามต่อไปแต่เท็จจริงประการใดเราเชื่อ Mai Chalawan ได้แค่ไหนเราต้องชั่งใจเอาเองนะคะ แน่นอนที่สุด ผลเนี่ยดิฉันมั่นใจว่ามันต้องมีการไกล่เกลี่ยอยู่แล้วแต่จะเป็นเป๊ะๆตามที่ Mai Chalawan เขียนไหมเราไม่รู้ว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนในเมื่อสองฝ่ายถูกสั่งไม่ให้พูดอะไร แต่ต้องมีคนเอาข้อมูลมาให้อวตารพูด ถ้ามีการร้องเรียนไปมันก็ต้องเฟ้นกันว่าตกลงใครเป็นคนเอาข้อมูลไปให้ไอ้เคนี้โพสต์ขึ้นมา แล้วแต่ค่ะแต่เท่าที่เห็นก็คือมันเป็นไปตามที่ดิฉันคาดเดาว่าเตรียมไปพร้อมทั้งนั้นทั้งนี้เพื่อที่จะขอไกล่เกลี่ยเพื่อจะให้จบไวที่สุด เรื่องไอ้พวยกับบูมอาจจะจบแต่ดิฉันมั่นใจว่าเรื่องไอ้ไหลกับบูมไม่น่าจบหรอกค่ะการที่ฉวยโอกาสเล็กๆน้อยๆมาเปรียบเทียบบูมเป็นสัตว์ชั้นต่ำเป็นพวกแมลงเป็นพวกหิวแสงเป็นอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันมองว่าเขารู้อยู่ว่าไอ้พวยเป็นจำเลยบูมเป็นโจทก์แต่พูดเหมือนกับว่าบูมไปด่าไอ้พวยโอ้ยอ้าวพี่ขาอ้าวอ้าวพูดอีกค่ะด่าอียานอีกว้าว